ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยเที่ยงคืนกันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนนี้ แข้งช้างศึกประกาศเบอร์เสื้อทีมชาติไทยนัดอุ่นเครื่องนครปฐมในช่วงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ โดยกันนี้ทีมชาติไทยได้ประกาศหมายเลขเสื้อของนักเตะในเกมที่จะลงอุ่นแข้งกับทีมนครปฐมยูไนเต็ดในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะล่าสุดได้ทำการประกาศเบอร์เสื้อที่จะใช้ลงอุ่นเครื่องกับทางนครปฐมยูไนเต็ดในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ เริ่มจากนะผมหมายเลขหนึ่งนะฮะก็จะเป็นปฏิวัติคำไหมหมายเลขสองก็จะเป็นทิตาวีอักษรศรีหมายเลขสามก็จะเป็นสุริยาสิงห์มุ้ยหมายเลขสี่ก็จะเป็นสุบนันท์บุรีรัตน์ หมายเลขห้าก็จะเป็นชินภัทรลีอ้อ หมายเลขหกก็จะเป็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลหมายเลขเจ็ดก็จะเป็นสรวิทย์พานทองหมายเลขแปดก็จะเป็นพิรดลชำรัศมี หมายเลขเก้าก็จะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนหมายเลขสิบก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญา หมายเลขสิบเอ็ดก็จะเป็นเจริญศักดิ์วงกร หมายเลขสิบสองก็จะเป็นเควินดิรมลำ หมายเลขสิบสามก็จะเป็นนิติพงษ์เสลานนท์ หมายเลขสิบสี่ก็จะเป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณ หมายเลขสิบห้าก็จะเป็นสลึงคานพรหมสุภะ หมายเลขสิบหกก็จะเป็นกสิเดชเวทยาวงศ์ หมายเลขสิบเจ็ดก็จะเป็นอาทิตย์ปุญจินดา หมายเลขสิบแปดก็จะเป็นกฤษดากาแมน หมายเลขสิบเก้าก็จะเป็นธีรพลเยาะเย้ย หมายเลขยี่สิบก็จะเป็นนุกูลกิจครุฑใหญ่หมายเลขยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นสุพรปีนะกาตาโพ หมายเลขยี่สิบสองก็จะเป็นปฐมพลเจริญรัตนพิลม หมายเลขยี่สิบสามก็จะเป็นพีรพงษ์วเรนิน หมายเลขยี่สิบสี่นะผมก็จะเป็นพานุพงษ์พลซา หมายเลขยี่สิบห้าก็จะเป็นสรานนท์อนุอิน หมายเลขยี่สิบหกก็จะเป็นกนกพลปุตปาคม และหมายเลขสุดท้ายหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะฮะก็จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์นั่นเองสำหรับทีมชาติไทยนั้นจะต้องพบกับทางนครปฐมยูไนเต็ดทีมจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพไทยลีกสองในฟุตบอลนัดกระชับมิตรในวันพรุ่งนี้นะฮะที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมโดยเกมนี้จะถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook และก็ YouTube ไทยรัฐทีวีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนั่นเองครับก็อย่าลืมไปติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์กันนะฮะติด แฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลเจลีกคู่ระหว่าง ชิมิสุเอสเพาพบกับทางซานฟาเช่ฮิโรชิมา เตะกันวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงตรงครับ แต่ว่างานนี้นะผมศึกฟุตบอลเจลีกนะผมก็อีกคู่นะฮะเป็นคู่ระหว่างชิมิสุเอสเพาทีมของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาพบกับซานฟาเช่ฮิโรชิมา ทีมเก่าของเจ้ามุ้ยนั่นเองจะเตะกันเวลาพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะเวลาเที่ยงนาฬิกาเที่ยงตรงของบ้านเรานี่เอง เรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจากฝั่งทางชิมิสุเอสเพากันก่อนก็แล้วกัน โดยวันที่ สิบห้า เดือน แปด สองพันยี่สิบ นะฮะ ทางชิมิสุก็เสมอกับเซนไดไป ศูนย์ต่อศูนย์ วันที่ สิบเก้า เดือน แปด สองพันยี่สิบ ชิมิสุเอสเพาก็แพ้มารินอสไป สามต่อสี่ วันที่ สิบสอง เดือน แปด สองพันยี่สิบ ชิมิสุเอสเพาก็แพ้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป สองต่อสาม วันที่ สิบเก้า เดือน แปด สองพันยี่สิบ ทางชิมิสุเอสเพานั้นก็แพ้ฟอนตอเร่ไป ห้าต่อศูนย์ และนัดสุดท้ายวันที่ ห้า เดือน เก้า สองพันยี่สิบ ชิมิสุเอสเพานั้นก็แพ้เรโซไป หนึ่งต่อสอง ครับ โดยผลงานห้านัดหลังสุดของทางซานฟรานเช่ฮิโรชิม่านะฮะ โดยงานนี้วันที่ สิบห้า เดือน แปด สองพันยี่สิบ อุระวะเรดเดมอนชนะซานฟรานเช่ไป หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ สิบเก้า เดือน แปด สองพันยี่สิบ ซานฟรานเช่ฮิโรชิม่าเสมอกับโตเกียว เอฟ ซี ไป สามต่อสาม วันที่ สิบสาม เดือน แปด สองพันยี่สิบ มารินอสนะฮะชนะซานฟรานเช่ฮิโรชิม่าไป สามต่อหนึ่ง วันที่ สิบเก้า เดือน แปด สองพันยี่สิบ ซานฟรานเช่ฮิโรชิม่าเสมอกับเซนไดไป หนึ่งต่อหนึ่ง และวันที่ ห้า เดือน เก้า สองพันยี่สิบ นะฮะ คอนโซเลสโปโรนั้นก็พ่ายแพ้ซานฟรานเช่ฮิโรชิม่าไป ศูนย์ต่อสอง ครับ โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะฮะทางฝั่งทางชิมิสุเอสเพานั้นภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์ชครามอฟสกี้เกมที่ผ่านมานะผมก็แพ้นาโกย่าแกมปัสเอสนะฮะไป สามต่อหนึ่ง นะครับผมซึ่งเกมนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั้นก็มีโอกาสลุ้นออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงอีกครั้งหลังจากผลงานนะฮะ เก้า นัดหลังสุดนี่ยิงไปได้ สาม ประตูแล้วขณะที่แข้งหลักรายอื่นก็พร้อมลงสนามช่วยทีมนำทัพโดยคารินยอสจูเนียร์ดาวซัลโวของทีมทำไปแล้วทั้งหมด หก ประตูพร้อมด้วยเคนตะนิชิซาวะและก็ยูสเกะโกโตะนั่นเอง ส่วนทางฝั่งความพร้อมของทางฝั่งซานฟรานเช่ฮิโรชิม่านะฮะทีมเก่าของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั้นโดยงานนี้ ลูกทีมของฮิโรชิโฟฟุกุนะฮะฟอร์มโดยรวมของทีมในซีซั่นนี้ออกแนวกลางๆนะผมไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นักไม่ชนะก็แพ้ไปเลยไม่ค่อยออกหน้าเสมอให้เห็นกันมากสักเท่าไหร่นักผลงานการลงเล่นเกมลีกห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองนัดเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสองเก็บได้เพียงเจ็ดแต้มถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นเล็กน้อยสถิติการเล่นในรังปีนี้ไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่นักอายุอันดับที่สิบสามของลีกนะฮะส่วนด้านการลงสนามนัดล่าสุดนั้นพ่ายคาบ้านให้กับทางกัมบะโอซาก้าแบบบุบิดไปหนึ่งต่อสองสำหรับความพร้อมของทีมในเกมนี้จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวทุกคนพร้อมเป็นตัวเลือกในการลงสนามได้ทั้งหมดนำทัพมาโดยเรอันโดเปเรล่าดาวยิงตัวอันตรายที่ยิงกู้หน้าให้กับทีมได้ในนัดที่ผ่านมาและก็มีโอกาสจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ ส่วนการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับผมของทางชิมิสุเอสพาวนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ ทาคุโบะโอคุบะ วอลโดเรียวโอคุอิมาโคโตะโอสกาซากิทาคาชิคานาอิ เรนาโตออสกุสโตเรียวทาเคอุจิยูสุเกะโกโตะคารินยอสจูเนียร์เคนตะนิชิซาวะและก็ธีรศิลป์แดงดานะครับ ส่วนทางฝั่งซานฟรานเช่ฮิโรชิม่านั้นงานนี้ก็จะมีทาคุโตะฮายาชิอากิระอิบายาชิฮายาโตะอารากิ โชซาซากิ ชุนกิฮิกาชิฮายาโตะคาวาเบะโทชิฮิโร่ไอโอยามะโยชิฟุมิคาชิวะ ยูยะอาซาโนะ ซึกาสะโมริชิมะ แล้วก็เลนโดเปเรล่านะครับเป็นว่างานนี้นะผมทีมนี้ขึ้นชื่อว่าทางซานฟาเช่เนี่ยไม่เคยออกหน้าเสมอนะฮะไม่แพ้ก็ชนะนะครับผมในเกมนี้ซึ่งเจ้ามุ้ยก็มีโอกาสลงเป็นตัวจริงในเกมนี้เหมือนกันก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับในวันพรุ่งนี้เวลาสองนาฬิกาเป็นต้นไปรอติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ อดีตแข้งลีก ยู เอ อี ปักหลักไทยควักเงินเก็บสร้างเด็กดอยส่งไปคัดลีกเอิง โดยกันนี้เป็นอดีตนักฟุตบอลลูกครึ่งแคเมรูนเบลเยียมนะฮะโจเซฟโอนดัวที่เคยค้าแข้งในลีกแคเมรูนก่อนจะย้ายมาเล่นอาชีพในลีกสูงสุดของ ยู เอ อี และไปแขวนสตั๊ดที่บ้านเกิดแคเมรูนได้พบรักสาวเชียงรายนะฮะก่อนจะเดินทางมาปักหลักที่เมืองไทยบ้านเกิดของภรรยานั่นเองโดยกันนี้เจ้าตัวนั้นได้มีโอกาสลงเล่นให้กับทีม พี ที ประจวบเมื่อมาไทยใหม่ๆแต่สุดท้ายแขวนสตั๊ดไปช่วยนักบอลต่างชาติที่มาค้าแข้งที่เมืองไทยโดยการประสานงานให้นะฮะก่อนที่จะภรรยาจะชวนให้เขาเนี่ยไปช่วยเหลือเด็กที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิดของภรรยาของเขา โดยกันนี้ทางโจเซฟได้เผยมาว่าตนเนี่ยเปิด Academy มาหลายปีแล้วแต่เพิ่งจะจริงจังในช่วง สามถึงสี่ ปีหลังนี้โดยใช้ชื่อ เจ ที Academy อยู่ที่ตัวเมืองเชียงรายและก็มีการเปิดสอนเด็กแบบเก็บเงินส่วนหนึ่งนะฮะขณะเดียวกันตนก็ไปเปิดคัดนักฟุตบอลตามดอยต่างๆทั่วทั้งเชียงรายซึ่งก็ได้นักเตะมาอยู่กับ Academy ที่ล้วนเป็นชาวเขาอยู่ที่บนดอยนะครับซึ่งนักบอลในตอนนี้ใน Academy มีพวกชาวเขาบนดอยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ คนโดย ยี่สิบ กว่าคนนั้นจะคิดค่าอาหาร ห้าสิบ บาทต่อวันแต่อีก สี่สิบ กว่าคนนั้นให้กินฟรีอยู่ฟรีและส่งเรียนฟรี โดยเขาเนี่ยได้ตั้งทีมฟุตบอล เจ ที นะฮะฟุตบอลคลับขึ้นมาเพื่อส่งแข่งอเมเจอร์ลีกของสมาคมฟุตบอลซึ่งปีที่แล้วได้รองแชมป์ภาคเหนือแต่ไม่ได้ขึ้นชั้นแต่ปีนี้เราก็ยังคงส่งพวกเขาไปอยู่เช่นเดิมครับ โดยโจเซฟคนนี้ได้กล่าวมาว่านะฮะตอนนี้รายได้ที่มีก็มาจากการเปิด Academy สอนเด็กที่มีการเก็บเงินกันบ้างที่เหลือก็มาจากรายได้จากร้านมินิมาร์ทของตนกับภรรยาและก็ต้องควักเงินเก็บสมัยที่ไปเล่นลีกอาชีพที่ ยู เอ อี มาใช้เพราะตอนนั้นตนไม่ได้ใช้เงินเลยเล่นแล้วก็เก็บอย่างเดียวก็เลยยังพอมีเงินเหลือมาจุนเจือนักเตะในความรับผิดชอบกว่า สี่สิบ คนอยู่นะ โดยผมเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือเด็กที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะฮะเมื่อเรามาอยู่ที่เมืองไทยเรามีกำลังจะช่วยเราก็ช่วยเท่าที่เราทำได้ผมทำ Academy จริงจังมา ห้า ปีหมดเงินไปเกือบ ห้า ล้านบาทช่วงนี้มีการส่งทีมแข่งอเมเจอร์ลีกก็มีค่าใช้จ่ายตกเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทก็พยายามหารายได้มาจุนเจือนอกเหนือจากการใช้เงินเก็บนะฮะและเด็กของผมที่นี่ถ้าใครฝีเท้าดีผมมี connection อยู่กับทีมในลีกเอิงของฝรั่งเศสผมก็จะพาไปทดสอบฝีเท้าซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะส่งไปสองคนแต่บังเอิญนะฮะผมเจอโควิดซะก่อนเลยไม่ได้ไปแต่ในอนาคตไปอย่างแน่นอนจะได้เล่นหรือเปล่านั้นก็อยู่ที่ฝีเท้าของพวกเขากันแล้ว โอ้โหนะผมถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะฮะที่ไม่ใช่คนไทยนะผมแต่ว่าทุ่มเทให้กับเมืองไทยขนาดนี้ถือว่าโจเซฟคนนี้ไม่ธรรมดาจริงนะครับยอมทุ่มทุนไปหาเด็กมาอยู่ในสังกัดและก็ดูแลพวกเขาอย่างดีกินฟรีอยู่ฟรีและก็ดูแลในความที่เขาไม่เคยได้โอกาสในจุดๆนี้ทางโจเซฟก็จัดให้เต็มที่นะฮะและอนาคตนั้นโจเซฟบอกว่าจะพาเด็กเหล่านี้ไปคัดตัวที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสซึ่งเขาก็จากที่นั่นมาเช่นกันนะครับนับน่านับถือจริงผมชอบคุณจริงๆโจเซฟ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนตราดรวมพลจัดทริปลุยเมืองทองชมเกมไทยลีก สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ โดยนิทานข่าวเจ้าก่อตราด เอฟ ซี ที่เพิ่งปลดบล็อกชัยในไทยลีก สองพันยี่สิบ หลังบุกไปเฉือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ซึ่งล่าสุดนั้นทีมก็เตรียมรวมพลแฟนบอลในเกมต่อไปที่จะไปบุกถิ่น เอส ซี จี Stadium รังเหย้าของ เอส ซี จี เมืองทองในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับโดยทางสโมสรตราด เอฟ ซี นั้นเชิญชวนแฟนคลับช้างขาวเจ้าเกาะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรในการบุกเยือนถิ่น เอส ซี จี Stadium ซึ่งสามารถเดินทางไปร่วมเชียร์กันตามจุดนัดหมายที่หน้าอนุสาวรีย์ชัยรห้าเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่าเดินทางหัวละประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ บาทสำหรับที่นั่งได้ที่คุณเอเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด อ่านะผมก็ประกาศไปในตัวด้วยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่างานนี้เราอยากจะให้อ่าแฟนๆคลับนั้นกลับมาดูฟุตบอลกันเยอะขึ้นในขอบสนามเหมือนเช่นที่เราเคยเป็นมาก่อนที่จะโดนโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ